โอ้ยเกมเที่ยอะไรเนี่ย เอ้ยลืมพูดคลิป กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายด้วยนะครับ มาพบกับช่องเทพแห่งเกม GG นะครับ
โอ้ยกินเที่ยอะไรเนี่ย ลืมพูดคลิป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่
โอ้โห อันนี้มันพูดตามได้ด้วย
โอ้โหอันนี้มันพูดดังเลย
อ้าวอ้าวพูดตามเหรอพูดตามเหรอ นี่มันไอ้ทอมแอนเจอรี่ นี่เราเล่นกันเลยไอ้ทอม
อ้าวตามหมอตามหมอ
โอ้ยเอ้ย
นี่มันไอ้ทอมแอนเจอรี่
อะไรเนี่ยอะไร
Eucerin 3D Serum และ
เอ้า
Night Cream สูตรใหม่ผสาน
เอ้า
3 สารส่ง
โฆษณาขึ้นเฉย เล่นเล่นเล่นแล้วแล้วอยากเล่น แง่แน่แน่แน่ขี่เรือครับขี่เรือโป่ง เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ แง่แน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 ่ โอ้รู้แล้วมันต้องเลื่อนแบบนั้น นึกว่าเลื่อนไปเลย แล้วกูชนเด็ก มาตรงกลางเปล่าเออมาตรงกลางด้วย ได้ละ แง่แง่แหนไม่มีคนขับขี่ได้โบง นี่กูไปทางอื่นนะทำไมอ่ะเอ้ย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  โป้ง อันนี้อะไร
Eucerin 3D Serum
เอาแล้ว โอเคอันใหม่อันใหม่ อันเนี้ย อะไรฟอบ้าเจอรี่ อ๋อนี่ไง เอ๊ผมผ่าน เอ๊โป้ง โป้งแตก มันทะลุออกจากซื้อไปแล้ว ฮึบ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  ฮึบโป้ง โฆษณา มากลับมาเข้าหน้าเมนูแล้ว มาดิพูดดิ มาพูดพูดพูด
กลับมาเข้าหน้าเมนูแล้ว มาดิพูดดิ
พูดตามอีกโอ้
มา
อาบน้ำอาบน้ำ ซื้อสบู่ก่อน โอ้ ทอมอ่ะทอม
อาบน้ำอาบน้ำ ไปสบู่ก่อน
กูตามอีก
ทอม
โดนยายแมงมุมไปแล้ว ละ กิน นอน นอน sleeping
กิน นอน นอน sleeping
เฮ้ยซาตานโอ้ มาดิมาดิ มาดิ มามา ดีเจบ่อยๆดีมี
มาดิมาดิมาดิ
ผมคือดีเจครับดีเจ ไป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 จึ๊บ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 เลิกเล่น อันนี้ยังไม่กินเลยต้องซื้อมีอยู่23 บาทซื้ออะไรดีซื้อหนูไหมเออไม่เอาไปไปไปโอ้ยจิ้งจกด้วยเอา
เลิกเล่น อันนี้ยังไม่กินเลยต้องซื้อมีอยู่23 บาทซื้ออะไรดีซื้อหนูไหมเออไม่เอาไปไปโอ้ยจิ้งจกด้วย
เอาไปจิ้งจก เอาเนี่ย อร่อย ของดี เอาเนี่ย มา มา เป็นเรื่องธรรมดาที่จะกินหมูหรือจิ้งจกเพราะว่าช่วงนี้หมูแพง เรียบร้อย ไอ้ทอม วิ่งโป้ง เข้าไปอยู่ในโลกละ เออ เออเออ เออเออ ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วโป้งอันอื่นบ้างอันอื่นโฆษณา เกือบไม่รอดแล้ว เอาเอานี่ก็เดี๋ยวยอดไทยชนะ ไม่มีคนขับมาได้ไง โป้งอ๋อต้องหลบตอนนี้ มันดักทางไง มันดักทาง มันดักทางไว้ โป้ง แตก มาคนมาหน้าเมนูไอตัวนี้แปลกมาก หลอน หลอนครับหลอนไดรี่
มาหน้าเมนูตัวนี้แปลกมาก
มา โว
ร้อน
ซาตาน
ร้อนครับร้อนได้นี่
มาดิจะซาตานเหรอมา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 
มา
อย่าผิดเอานี่ละกัน อะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย
เอานี่
กระปากระป๋อง
อะไรตั้งนี้
รัสเซียเนี่ย โอ้แมลงสาบโอ้เอาปล่อย ช่วงนี้หมูแพง ช่วงนี้หมูแพงเอาไปขนมปัง
โอ้เอาปล่อย
โอ้ยอย่าพูดตาม
ตรงนี้หมูแพง
อย่าพูดตามนี้
ตรงนี้หมูแพงเข้าไปขนมปัง
กินไปเถอะ เงียบ เงียบ อะไรเนี่ย มองเหรอมองเหรอมองนี่ มองเหรอเนี่ยแหละ ไม่ต้องพูด มองได้ โดนแน่ตรงโรงอาหาร
ไม่ต้องพูด มองได้
ไม่
โดนแน่ตรงโรงอาหาร
โอ้โหลืม ไปว่าอยู่ข้างๆมีกดรัวๆแบบนี้นิ้วไปโดนตัวอัดเลยต้องอัดใหม่ ไม่ต้องอัดใหม่ก็ได้เพราะว่าไม่ได้มองโอ้ยโอ้ยเงียบหน่อย
อยู่ข้างๆมีกดรัวๆแบบนี้นิ้วไปโดนตัวอัด เลยต้องอัดใหม่
ปิดไปแล้วนี่ นี่นะเนี่ย นี่นะ หลับไปเลย ปิดไหมไม่ต้องฟัง
ปิดไมค์
อุตส่าห์ปิดแล้ว มา ได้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  ได้ได้ มา โดนแน่ ขึ้นไปข้างบนเลยโอ้หัวแตก หัวแตก กิน มา หัวทิ่ม โดนหัวทิ่มเอ้าจุ่มลงดิ่งไปเลย จุ่มนั่งหน้า โฆษณาอีกแล้ว ก่อนจะจบคลิปผมจะทำแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจบคลิป